สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอัญพรศรีกัลยาณบุตรพาทุกท่านมาพบกับช่วงรายการพิเศษนะคะกับช่วง Synod ของเราเช่นเคยเรารู้จักกันมาพอสมควรค่ะและรวมไปจนถึงทิศทางของการปฏิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงตลอด3ปีนี้นะคะ 2021 จนถึง 2023 รวมไปจนถึงภารกิจที่พวกเราทุกคนจะปฏิบัติร่วมกันอย่างใจจดใจจ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตอบคำถามก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นทางฝั่งของบาทหลวงและท่านอื่นๆที่จะทำให้ความคิดของเรานั้นถูกตกผลึกให้กลายเป็นเกล็ดเพชรสวยๆแล้วส่งต่อไปที่ฝั่งวาติกันหรือว่าเข้าไปให้ถึงมือโป๊ปค่ะแต่ทีนี้กว่าที่จะไปถึงตรงนั้นเชื่อไหมคะว่าความละเอียดอ่อนของการทำกิจกรรมครั้งนี้มันมีมากมายและหลากหลายหนึ่งในนั้นนั่นก็คือสัญลักษณ์ที่ทำให้พวกเราเห็นปุ๊บแล้วรู้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวร่วมกันค่ะคราวนี้เรามาเจาะกันสักนิดดีกว่านะคะว่าในภาพแต่ละส่วนหรือว่าในแต่ละมุมของ สัญลักษณ์ที่เราเห็นนั้นแฝงนัยยะสำคัญอะไรเอาไว้บ้างนะคะแน่นอนค่ะคงจะต้องขออนุญาตกลับมาเรียนปรึกษานะคะกับมอนซิเยอร์วิษณุอีกครั้งหนึ่งว่า เนื้อหามีอะไรบ้างในตัวนี้ค่ะคุณพ่อขา
ครับ
ภาพที่หนูเห็น
ก็ ครับผม
ดูแล้วน่ารักวัยรุ่นมากเลยค่ะ
คือ ใช่ใช่คือคนออกแบบนี่เก่งมาก ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าไม่ว่ากิจกรรมทุกอย่างหรือว่าทุกอีเวนต์ในชีวิตเราเนี่ย โลโก้เนี่ยสำคัญมากหรือว่าสัญลักษณ์เพราะอะไรครับ คนสมัยนี้นะ สมาธิสั้น ใช่ไหม
จริง
ไม่ชอบอ่าน
<laughs> ค่ะ
เนี่ยคือที่ทำทั้งหนังสือหรือว่าแปลเอกสารอะไรหรือว่าใครทำเอกสารมาเนี่ยก็ต้องทำเก็บไว้เพราะว่าเป็นแค่อ้างอิง
ค่ะ
แต่ว่าคนอ่านเนี่ยรู้ไม่อ่านพิมพ์หนังสือยังไงก็เจ๊ง อย่างนี้พิมพ์หนังสือออกมาพิมพ์เอง เจ๊งครับ คนไม่อ่านหรอก แล้วก็แต่ว่าก็ต้องทำเพราะว่าคนจะต้องอ้างอิง แต่ถ้าว่า โลโก้นี่ถือว่าตราสัญลักษณ์นี่สิ คนที่ออกแบบเนี่ยต้องถือว่าโอ้โหออกแบบน่ารักมากเลยเรียกว่าเท่ ถ้าเรียกว่าใครดูหนังเกาหลีบ่อยๆเท่มาก
ใช่ไหม
นั่นเท่มาก ฉะนั้นเท่มากเนี่ยแต่ว่า ต้องมีสัญลักษณ์ก็คือ ไม่ใช่ครับมีความหมาย อันเข้าใจความหมายเนี่ยสำคัญนะต้องแยกส่วนแต่ว่าถ้าว่าผมไม่ได้แยกส่วนมาบังเอิญก็ติดมาในมือ ที่วาติกันเขาออกโลโก้นี่อันนี้ใช้ทั่วโลกนะครับ ใช้ทั่วโลกเลย แล้วก็แต่ว่าให้มาดัดแปลงเป็นภาษาท้องถิ่นได้ แต่ไม่อยากให้ความหมายมันหนีไปเอาอันแรกก่อนก็แล้วกันนะครับ อันที่เห็นเป็นสีส้ม สีส้มอันนี้นะครับก็คือ ลักษณะประการแรกก็คือเอาอย่างนี้ก็แล้วกันว่า เป็นคน เป็นต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ก่อนก็แล้วกัน ต้นไม้ขนาดใหญ่ แล้วในภาพต้นไม้ขนาดใหญ่เนี่ย ก็อธิบายได้หลายแง่มุมนะครับ ว่าชูขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วก็ชูไปเหมือนกับเป็นแขนอย่างมีชีวิตชีวา ชูไปเป็นแบบเท้าเท้านี่เป็นภาษาทางกรีกนะครับว่า กางเขน อันเนี้ยเป็นลักษณะกางเขนขณะเดียวกันเขาก็ตีความหมายไปอีกว่า เป็นปีกของพระจิต งั้นซีนอดเนี่ยจึงบอกว่ามันจะมีความหมายหนึ่งชีวิตเราเปรียบเสมือนเป็นต้นไม้ ที่ชูแขนขึ้นข้างบนอย่างมีชีวิตชีวา ต้นไม้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือลมหายใจ ต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิต ฉะนั้นการหายใจเนี่ยก็ต้องมีเบื้องบนมีอากาศแล้วการหายใจก็คือลมของพระจิตโอ้โหลึกซึ้งนะครับ แล้วก็ เขาก็พยายามที่จะตีความเยอะแยะมากเลย วงกลมๆที่เห็นเนี่ย ก็เปรียบเสมือน หนึ่ง ดวงอาทิตย์ก็คือพระเจ้า เราต้องเงยตัวเราชูแขนขึ้นข้างบน พระเจ้านั้นประทานลมหายใจให้กับเราและ หัวใจของซีนอดที่สำคัญที่สุดก็คือ ศีลมหาสนิท
อืม
วงกลมๆเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นศีลมหาสนิท อันนี้เอาแค่นี้ก่อนเพราะว่า อยากจะบอกว่าพระราชจักรนั้น ไม่อยู่นิ่ง ต้องเดินอะไรอะไรก็ตามถ้าอยู่นิ่งแปลว่าตาย ฉะนั้น วันนี้เนี่ยจึงมีลักษณะบุคคลที่เป็นเงาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย อันนี้นะครับ น่าสนใจมากเลย ว่าเขาใส่เข้ามาในนี้อย่างน้อยมี ในนี้เป็นประชากรพระเจ้า ไม่ใช่เป็นน้ำนิ่งที่รวมกันเป็นภาพเดินไปด้วยกันแล้วเขาก็ใส่ภาพเงา ของบุคคล ประเภทต่างๆ ประเภทต่างๆที่สามารถรวบรวมได้ในที่นี้ก็คือ15เงา
ค่ะ
เพราะเป็น15เงาเนี่ย มันสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าปกติในสังคมชุมชนเราเนี่ย จะต้องมีบิชอปเป็นผู้นำ
แต่ถ้าหนูสังเกตอันนี้เนี่ยท่านจะอยู่ตรงกลางๆค่อนไปทางด้านหลังด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือซิสเตอร์เนี่ย นักบวชชายหญิง อยู่กลางๆซิสเตอร์ก็ช่วยคนพิการ แล้วก็มีสตรีมีเด็กมีฆราวาส มีทุกคนเลยคนชรา ฉะนั้นอันเนี้ยจึงเป็นแบบว่ามีใครบ้างล่ะในนี้15เงาเนี่ย คนหนุ่มสาวผู้สูงวัยชายหญิงวัยรุ่นเด็กฆราวาสนักบวชผู้ปกครองสามีภรรยา แล้วก็คนโสด เดี๋ยวลืมเขาไม่ได้นะครับ ยังมีคนโสดนะสตูดิโอเราเนี่ย ก็เลยมีคนสุขภาพแข็งแรงรวมถึงคนพิการ มีบิชอปมีนักบวช ซึ่งนักบวชพวกนี้ไม่ได้อยู่แถวหน้าแต่ว่าอยู่ท่ามกลาง แล้วก็เราเห็นธรรมชาติทั่วไปเนี่ย เด็กเนี่ยจะยืนหน้าเขาต้องนำเราเป็นเหมือนกับ คนดูแลเป็นคนที่หนุนนำเขา ความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่สำคัญ ทีนี้ที่ทำแบบนี้เนี่ย ยึดพระวจนะของพระเจ้าจากมัทธิวบทที่11ข้อ25ก็คือว่าที่เป็นบทภาวนาของพระเยซูคริสต์ ที่ขอพระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้า ที่พระองค์ได้ปิดบังเรื่องเหล่านี้กับคนฉลาด นั้นบางทีเราเนี่ยตามคิดเราภาษามนุษย์เนี่ยเราคิดว่าเราฉันฉลาดฉันรู้หมดทุกเรื่องอ่ะฉันเก่งทุกอย่าง ดังนี้เป็นต้นแต่ว่าในทัศนะของพระเจ้าเนี่ย ไม่ใช่ครับพระเจ้า จะเผยกับคนอ่อนแอคนที่เราสังคมดูถูก คนที่ถูกทอดทิ้งอย่างคนพิการกับเด็กเนี่ยผู้หญิงอย่างเงี้ย
มักจะไม่ค่อยได้รับการรับฟัง
ไม่ค่อยได้รับการยกย่อง
ค่ะ
ภาษาปาถึงบอก การก้าวเดินไปด้วยกันเนี่ย synodality เนี่ย เปรียบเสมือนนี่แนวเงี้ยเส้นแนวเดียวกันเนี่ย ก็หมายถึงไปทิศทางเดียวกัน
ค่ะ
จูงมือกันไปช่วยกันไปฟังซึ่งกันและกัน โอ้โหอันนี้ก็คือความหมายของ synod เลยเขียนคำว่า synod แต่ถ้าว่าแล้วก็มีเขียนคำว่านี่สำหรับการก้าวเดินไปด้วยกันของศาสนาจักร หัวใจสำคัญก็คือเอกภาพ การมีส่วนร่วมและพันธกิจแค่นี้นะครับ ผมคิดว่าภาพเดียวเนี่ย มันแค่นี้ก็พอแล้วอธิบายได้ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงแล้วว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่ แล้วก็วาติกันก็ใจกว้างนะครับ ช่วยกันเอาภาพนี้มาสร้างสรรค์ เอามาตัดส่วนหนึ่งก็ได้หรือว่าตัดเฉพาะคนเดินตรงนี้ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะเขาก็ใจดีให้ไฟล์มาด้วย ว่าคุณจะไปทำหมวก ทำหน้ากากเขายังมีเลยหน้ากากเดี๋ยว
หน้ากากอนามัย
เราน่าจะทำมาติดสักหน่อยวันนี้จริงๆก็ไม่ได้ทำให้ทัน ทำหน้ากากก็ได้ทำเสื้อยืดก็ได้ทำกระเป๋าก็ได้ตลอด2 ปีเนี่ย ฉะนั้นเราจะดูซิว่าสาธารณจักรท้องถิ่นเราจะทำอะไรได้บ้าง นะครับอันนี้ก็เป็นพูดถึงว่าโลโก้แม้เป็นเล็กน้อย
ค่ะ
แต่ก็รู้สึกว่าประทับใจเท่มาก
ค่ะ
ต้องพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับเท่มาก
ต้องบอกว่า คำว่าลึกซึ้งเนี่ยถูกต้องที่สุดนะคะสำหรับไอเดียกว่าที่จะออกมาเป็นโลโก้ที่ทุกท่านได้เห็นนะคะ
ครับลึกซึ้ง
รวมไปจนถึงความหมายที่คุณพ่อกรุณาอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ สิ่งที่ก้อยชอบในตรงนี้ก็คือความสดใสค่ะ
ครับสดใสมาก
วันที่เรา หันเราไปมองปุ๊บ เราจะรู้สึกว่าเรากระตือรือร้นที่อยากจะเข้ามาอยู่ในเส้นทางเดียวกันตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ นี่เป็นสิ่งที่มีความหมายอย่างลึกซึ้งมากในชีวิตนะครับแล้วผมเองก็อยากว่าพอเห็นโลโก้นี้ว้าว คนออกแบบนี้เป็นออกแบบทันสมัยแล้วก็ ทำให้เราอยากจะเดินน่ะ เราอยากจะเดินไปด้วยกันโอ้โหมันมีความหมายมากนะครับอันนี้ผมก็อยากอธิบายให้ฟังเรื่องโลโก้เพียงเท่านี้แหละครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณพ่อคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากที่ได้ฟังในความหมายทั้งหมดแล้วนะคะ ความกระตือรือร้นที่เกิดขึ้นจากโลโก้ที่เราได้เห็นเก็บมันไว้ค่ะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีโอกาสเข้าไปตอบคำถาม ที่จะบ่งบอกถึงความคิดของพวกเรานำพาทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตของคริสตชนในประเทศ และส่งต่อไปถึงเพื่อนคริสตชนในทั่วโลกนะคะ หยิบโอกาสนี้แล้วเริ่มต้นได้เลยค่ะ ตลอดตั้งแต่ปี 2021 จนถึง 2023 นี่คือภารกิจที่สำคัญของพวกเราเพื่อการเดินทางไม่ใช่แค่เราเท่านั้น แต่ทุกคนในครอบครัวและลูกหลานของเราด้วยนะคะ Synod คือเป้าหมายของพวกเราต่อจากนี้ค่ะ